กลับมาลุยต่อคุณผู้ชมครับกับรายการอักษรล่า แสน
The Alphabet Thailand ครับ
รอบนี้แข่งขันแบบตัดเชือก
สรุปคะแนนตอนนี้นะครับทีมขอไข่นำอยู่8-6 คะแนน
แน่นอนครับคะแนนอาจจะห่างกัน
ครับ
8-6 คะแนนแต่โอกาสในการเข้าสู่รอบล่าแสนเท่ากันเพราะแข่งขันกันข้อละ
ฮะ ครับผม
5 คะแนน
ครับ
ทั้งกอไก่ขอไข่ครับต้องเล่นอีก 4 ข้อเข้าสู่รอบล่าแสนเลย
แต่มาดูนะครับว่าจะเป็นกอไก่หรือขอไข่ที่เข้าสู่รอบล่าแสนนะครับเชิญครับทั้งสองทีม พร้อมนะครับทั้งสองทีม
มือวางข้างปุ่มครับ
ฟังคำใบ้จากผมนะฮะคำใบ้ข้อแรกคือคำว่า ข้อคิด
จะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างนะครับผมขอคำปริศนาครับ คำสั้นนะครับอักษร มาครับ
ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะฮะ ข้อคิดครับ ข้อคิด
เร็วนะครับ
ขอไข่ก่อนนะครับ
ขอใครได้ก่อนครับ
ตอบว่า
คติสอนใจค่ะ
น้องนีน่าตอบเมื่อกี้ว่าคติสอนใจและสำหรับเราครับคติสอนใจของเราเนี่ยเรามีคำที่แบบเอาไว้เตือนตัวเองไหมครับ
ทำเพื่อแม่
ทำเพื่อแม่ ตอบมาแล้วครับว่าคติสอนใจเป็นคำตอบที่
สอนใจ
ถูกต้อง ตอนนี้ครับโอ้ขอไข่คะแนนนำมาแล้วนะครับ
ครับผม
13-6 คะแนนแต่กอไก่อย่าเพิ่งถอดใจครับพี่นุ่นครับ
ไม่ถอดจะกดแล้วค่ะ
ถ้ามั่นใจขนาดนี้นี่คือคำใบ้คำที่สองนะครับคือคำว่า
ครับ
นางสาว
ทั้งสองทีมมือวางข้างปุ่มครับ และผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
นางสาวนะครับ
คำไม่ยาวมากนะครับระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ กดแล้ว
กอไก่ก่อนแล้วครับตอบว่า
คุณแม่นุ่นกดแล้ว
คำนำหน้าชื่อ
นางสาว เป็นคำนำหน้าชื่อ
ค่ะ ดิฉันเนี่ยแหละค่ะ
เอานางสาว
ใช่ค่ะ
เคยใช้หรือเปล่า
เคยแป๊บหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่เด็กหญิงและนางเลยนะ
ใช้
อ๋อใช้แล้ว
15 แล้ว
ได้ลองใช้อยู่
ตอนนี้กฎหมายออกแล้วว่าอยู่ที่ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้
อ๋อเหรอคะ
ในสมัยก่อนคือถ้าเกิดแต่งงานเสร็จปุ๊บเนี่ย
เป็นนาง
ต้องเป็นนางเลย
ต้องเป็นนางแต่สมัยนี้คือจะเป็นนางสาวก็ได้จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้
ครับผม เอาละฮะจะได้5คะแนนหรือเปล่านะครับคำนำหน้าชื่อเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ตอนนี้13-11 คะแนนนะครับ
แต่โอกาสยังเท่ากันอยู่
ข้อต่อไปของคุณทั้งสองทีมนะครับคำใบ้คือคำว่า มะลิ
จะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างมือวางข้างปุ่มครับและตั้งใจผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
คำใบ้มาแล้วครับ
มาแล้วโอ้โห
ไฟขึ้นที่ขอไข่นะครับขอไข่ตอบว่า
ขอไข่ได้ก่อน
พวงมาลัยไหว้แม่
มีแค่ยอยักษ์และมอม้านะครับตอบมาว่าพวงมาลัยไหว้แม่นะครับ
เป็นคำตอบที่
ผิดนะครับ นั่นหมายความว่าทีมกอไก่มีสิทธิ์ตอบนะฮะโดยมีอักษรเพิ่มนะครับ ผมขออักษรเพิ่มครับ
โอเค
กอไก่ต้องตอบครับ
พวงมาลัยวันแม่ครับ
ขอไข่ตอบคำแรกนะครับว่าพวงมาลัยไหว้แม่
ใช่นะฮะ
กอไก่ตอบพวงมาลัยวันแม่
เอาละมาดูคำตอบข้อนี้นะครับพวงมาลัยวันแม่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ยังมีโอกาสอยู่ทั้งสองทีมนะครับคะแนน 13-16 ถือว่าไม่ได้ห่างกันเลย เอาละครับคำใบ้ข้อต่อไปของทั้งสองทีมนะครับคือคำว่า เรียนดี
จะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
เรียนดีนะครับ
เรียนดีมาแล้วครับ
ตายแล้ว
กอไก่กดแล้วตอบว่า
คุณนุ่นกด
ลูกนก
เอ้ยไม่ใช่แม่
ตอบมาก่อนครับ
ไม่ใช่อะไรนะ
เดี๋ยวหมดเวลานะครับ
ตายแล้ว
ยืนยันคำตอบว่า
เออ รัก
หมดเวลาครับ
กอไก่ไม่มีสิทธิ์ตอบแล้วนะครับขอไข่ยังมีสิทธิ์ตอบครับโดยได้อักษรเพิ่มนะครับผมขออักษรเพิ่มครับ
ชัดเลย
คำใบ้คือเรียนดีคำตอบคือ
ทุนการศึกษา ทุนการศึกษา
นักเรียนที่เรียนดีก็มักจะมีทุนการศึกษา
ตอบแล้วครับว่าทุนการศึกษาสำหรับทีมขอไข่เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เอาแหละตอนนี้โอกาสเท่ากันนะครับกอไก่เล่นอีก2คำเข้าสู่รอบล่าแสน ขอไข่อีก2คำเข้าสู่รอบล่าแสนโอกาสเท่ากันแล้วนะฮะ
จ้า
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
คำใบ้ของทั้งสองทีมคือคำว่า ลอยฟ้า
จะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ไม่ใช่ผักบุ้งแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับ
แม่คิดเหมือนกันเลย
มาแล้วครับพี่แตนกดแล้ว
แม่แตนกดตอบว่า
ลูกโป่งสวรรค์
ลูกโป่งสวรรค์มันจะลอยฟ้าได้5คะแนนหรือเปล่า เป็นคำตอบที่
แม่คุณผู้ชมครับ หลังจากผลัดกันรุกผลัดกันรับ ในที่สุดทีมขอก็ขึ้นแท่นเข้าสู่รอบล่าแสนไปก่อนแล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้ทีมขอนั้นต้องการอีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นเพื่อปิดเกม ในขณะที่ทีมกอยังคงต้องการอีก2ข้อเพื่อเข้าสู่รอบล่าแสน ซึ่งข้อต่อไปนี้ ทีมกอจะยื้อชีวิตไว้ได้ หรือว่าทีมขอจะปิดเกมนี้ได้สำเร็จต้องไปลุ้นกันครับ
นุ่นครับน้องไม้ครับถ้าข้อนี้เราทำได้ตีเสมอแต่ถ้าเกิดเราพลาดเขาเข้าสู่รอบล่าแสนเลยนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
พลาดไม่ได้แล้วนะ
ครับผมเอาละฮะมาดูข้อนี้ครับว่าทีมหนึ่งเพื่อปิดเกมอีกหนึ่งทีมเพื่ออยู่ในเกมต่อนะครับคำใบ้ของทั้งสองทีมคือคำว่า ยามดึก
คำนี้ขอไข่จะปิดเกมได้หรือไม่ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ในขณะที่คุณแม่ทีมขอยังลังเล แต่ก็โดนคุณลูกจับมือกดปุ่มซะอย่างนั้น ว่าแต่ว่าคำคำนี้จะส่งแม่ลูกทีมขอได้เข้าสู่รอบล่าแสนได้หรือไม่ ไปลุ้นกันครับ
ขอไข่ก่อนแล้วนะครับ ตอบว่า
จะทำให้คุณเข้าสู่รอบล่าแสนได้หรือไม่ข้าวต้มโต้รุ่งเป็นคำตอบที่ วันนี้ต้องขอบคุณพี่นุ่นมากเลยครับที่ให้โอกาสมาร่วมรายการของเราครับอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวหน่อยครับ
ค่ะครอบครัวเป็นรากฐานของสังคมถ้าหากว่าในครอบครัวมีความสุขนะคะรู้จักแบ่งปันให้อภัยสังคมก็จะดีเสมอค่ะ
โอ้น่ารักมากวันนี้ขอบคุณพี่นุ่นกับน้องไม้มากนะครับที่ให้เกียรติมารายการเราขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ และแน่นอนครับวันนี้ครับทีมขอไข่เข้าสู่รอบล่าแสน
ในที่สุดแม่ลูกทีมขอก็ก้าวเข้าสู่รอบล่าแสนได้สำเร็จครับ ซึ่งแม่ลูกคู่นี้จะพิชิตเงินแสนได้หรือไม่ กลับมาลุ้นกันต่อช่วงหน้าครับ